ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพัฒนาสังคมและชุมชนชุดปรัชญาชีวิตที่พอเพียงครับ ทุกวันจันทร์และวันอังคารตั้งแต่ช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาที พบกับผมอชิระประดับกุลครับ และวิทยากรประจำรายการ ดร.สุริพรบุญบงการจูภาวังครับ ผู้อำนวยการสำนักวิเทศสัมพันธ์ มูลนิธิชัยพัฒนา ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถรับฟังรายการได้หลากหลายช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง หรือจะเป็นเว็บไซต์นะครับ บนเว็บไซต์สามารถฟังได้ทั่วโลกเลยครับ ที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต นอกเหนือจากจะรับฟังรายการสดได้แล้ว ก็ยังสามารถรับฟังรายการย้อนหลังได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน และทุกรายการของทางสถานีเลยนะครับ นอกจากนี้คุณผู้ฟังยังสามารถแจ้งผลการรับฟัง แนะนำติชมรายการ ส่งเข้ามาทางอีเมลได้ครับ ที่พอเพียงเก้าสอง เอฟ เอ็ม แอท จีเมล ดอท คอม พี โอ อาร์ พี ไอ เอ เอ็น จี เก้าสอง เอฟ เอ็ม แอท จีเมล ดอท คอม เดี๋ยวเราไปสนทนากับดร.สุริพรบุญบงการจูภาวัง จากมูลนิธิชัยพัฒนากันครับ
เขาบอกบอกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีการผลิตทรัพยากรธรรมชาติเยอะมาก
ครับ
ถ้าเราไม่บริโภคในปริมาณที่ลดลง
ฮะ
เอ ไม่แน่ใจว่าคุณอาชิระจำได้ไหมที่ฉันเคยพูดถึงนักปราชญ์นักคิดท่านนี้
ครับ
มหาตมะคานธี
อ่า จำได้ครับ
นะคะเป็น
จำได้ครับ
นักปราชญ์แล้วก็เป็นผู้นำทางความคิด
ใช่ครับ
นะคะของประเทศอินเดีย
ฮะ ครับ
นะคะ ถ้ายังจำกันได้
ฮะ
นะคะ มหาตมะคานธีก็เคยบอกเอาไว้ว่า โลกใบนี้ผลิตทรัพยากรมากพอต่อความต้องการ
อ่าใช่ฮะ
หรือว่า need N E E D need
ใช่ครับ
ของพวกเราทุกคน
ครับ
นะคะแต่ไม่ได้ผลิตทรัพยากรธรรมชาติเพื่อที่จะรองรับความโลภหรือว่า
ฮะ อืม
R E ขอโทษ G R E E D greed นะคะของพวกเราทุกคน
กรี๊ดนะฮะอ๋อฮะ เพียงพอต่อความจำเป็นของมนุษย์แต่ไม่เพียงพอต่อความโลภของมนุษย์
ค่ะ ใช่
อุ๊ย
นะคะ
เป็นคำคมที่ดีมากผม
มหาตมะคานธี
จำได้แม่นเลยฮะ
ค่ะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าโอ้ฟังแค่นี้ เราก็ว่าแย่แล้ว
ครับ
ใช่ไหม
ฮะ
โลกตั้ง สามจุดสาม ใบ
นั่นสิฮะ
นะคะ
โอ
ฟังแค่นี้เราก็ว่าแย่แล้วอันนี้อันนี้อันนี้คือประเทศในกลุ่ม
้ อืม
โอ อี ซี ดี
ครับ
แล้วก็ในกลุ่ม อี ยู
ฮะ
ใช่ไหมคะ
ฮะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า แต่เขาบอกว่าถ้าเราบริโภคทรัพยากรมากเท่ากับประเทศแคนาดา
แคนาดา
ลักเซมเบิร์ก
ฮะ
และ United States of America ก็คือประเทศอเมริกานั่นเอง
ครับ
ให้ทายว่าเราจะต้องมีโลกทั้งหมดกี่ใบ
มากกว่านี้เหรอครับ
มากกว่านี้
อ๋อ ห้า ไหมครับ
ห้าใบ
โอ้โฮ นี่ผม นี่ผม
ถูกหวยเลยนะเนี่ย
นี่ผมเดามั่วนะ โอ้โฮ แสดงว่า สาม ประเทศนี้ คือบริโภคเยอะมากนะครับ
มาก
เพราะว่าที่อาจารย์บอกว่า เขาเป็นประเทศที่ อะไรครับ พัฒนาแล้วหรือเศรษฐกิจดี เกี่ยวด้วยไหมครับ?
ค่ะ เกี่ยว
อ๋อ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็จะมีความร่ำรวยเป็นที่ตั้ง
ครับ ครับ
มีความบริโภคเป็นที่ตั้ง
ครับ
มีการผลิตทางด้านอุตสาหกรรม
อืม ครับ อืม
มากกว่าประเทศที่ไม่ใช่เป็นประเทศอุตสาหกรรม
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ ๆ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันก่อน เอาเฉพาะ เดี๋ยวเราพูดถึงประเทศอเมริกา
ครับ
นะคะ ถ้าใครเคยไปอเมริกาหรือว่าใครได้ติดตามข่าว
ครับ
ก็อาจจะเห็นได้ว่า เอาเฉพาะการบริโภค
ครับ
การรับประทานอาหารกันละกันเอาง่ายๆจะได้เห็นภาพกัน
ครับ ครับ
ง่ายๆนะคะ ก็บอกว่าการรับประทานอาหารของประชากรอเมริกัน
ครับ
เนี่ยนะคะ
ครับ
เฉลี่ยตกอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย แคลอรี่ต่อคน
ต่อคนต่อวัน
มันมันเยอะมาก
งี้เหรอครับ?
ใช่ ใช่ มันเยอะมากเลยนะ
อ๋อโอ้ เยอะครับ
ซึ่งเขาบอกว่าซึ่งสูงกว่ามาตรฐานที่ ดับเบิลยู เอช โอ
ครับ
กำหนดถึง สี่ร้อย ถึง เก้าร้อย แคลอรี่
อ๋อ คือบริโภคเกินความจำเป็น
ดับเบิลยู เอชโอนี่ทุกคนเคยคงเคยได้ยินในช่วงโควิดนี่ได้ยินบ่อยมาก
อืม ครับ องค์การอนามัยโลก
ใช่
ครับ
นะคะดับเบิลยู
ครับ
เอช โอ นั่นเองนะคะ
ครับครับ
แล้วก็บอกไม่ไม่ใช่แค่การบริโภคที่มันเยอะอะคือสมมุติเรากินเยอะแคลอรี่เยอะ
ครับ ครับ
ยังไม่ใช่เท่านั้น แต่เขาบอกว่าการบริโภคเนื้อสัตว์
ครับ ครับ
เป็นประเทศที่บริโภคเนื้อสัตว์
อ๋อ
มากกว่าบริโภคที่บริเขาเรียกว่าอะไรเอ่อโปรตีนเกษตร
อ๋ออา
โปรตีนเหมือนแบบเอ่อบริโภคอาจจะเอ่อ
Plant based อย่างงี้เหรอครับ?
plant based หรือว่าเป็นพวก
อะฮะ
vegetarian อะไรประมาณนี้
ครับ ครับ
อ่า vegetarian คือมังสวิรัติอะไรประมาณนี้
ๆมังสวิรัติ ครับ
นะคะ
ครับ
มีการบริโภคเนื้อสัตว์ในปริมาณที่มาก
ครับ
มันก็เลยทำให้มีคนที่เป็นโรคอ้วน
ครับ
หรือว่าเป็นพวก obese เนี่ยนะคะเกินเกณฑ์มากถึงเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ อ๋อ โอ้โฮ เยอะมากครับ โอ้
เยอะมาก
ๆครับๆ
เอาเอาเฉพาะตรงนี้ก่อน
ครับ
นะคะ
ครับ
ที่เราจะบริโภคที่เรากินอาหารกัน
ครับ
ประมาณนี้
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเขาบอกด้วยบอกว่ารายงานยังบอกอีกด้วยว่าประเทศที่ร่ำรวยพวกนี้
ครับ
ไม่ได้มีความพยายามมากพอที่จะสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีที่สะอาดแก่เด็กรุ่นใหม่
อืม ครับ
นะคะ ก็เช่นยังไงอ่ะ คือเขาเขาก็ดูให้ความสำคัญกับการศึกษา
ใช่ครับ
ของเด็กใช่ไหมคะให้ความสำคัญกับการพัฒนา
ครับ ครับ
เยาวชน
ครับ
แต่พอมาพูดถึงสิ่งแวดล้อมแล้วอ่ะ ถ้าถ้าพูดถึงประเทศที่เรียกได้ว่าปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมามากเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องคำนึงถึงสุขภาพของคนรุ่นใหม่
อืม
ด้วยใช่ไหมคะบอกว่าเช่นออสเตรเลีย
ครับ ครับ
เบลเยียม แคนาดา
ครับ
แล้วก็อเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาเป็นจำนวนมาก
ครับ อ๋อ อ๋อ ครับๆ
นะคะ บอกว่ามากเลย
ครับๆ โอ
เพราะฉะนั้นก็ต้องลองนึกถึงภาพเด็กรุ่นใหม่
้ ครับ
จะเป็นยังไง แต่หลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเถียง
อืม ครับ
เอ๊ะ มันจะเป็นไปได้ยังไง คุณจริงๆ คุณอาจจะอาจจะเถียงอยู่ในใจ
ครับ
อุ้ยผมก็เคยไปมานะ ประเทศพวกนี้
ครับ ครับ
ก็สะอาดสะอาด
ครับ
ไม่เห็นมันจะมีมลพิษอะไรมากมายขนาดนั้นเลยจริงไหม
อืม ครับ
เวลาเราไปพวกยุโรปตะวันตก
ๆ ครับ
เขาก็ดูสะอาด เขาก็ดูใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม
อาใช่ ใช่ครับ
ขับรถไปไหนไม่เห็นจะมีรถติดอะไรมากมายอย่างบ้านเราเลย
อา เคยสังเกตอยู่เหมือนกันครับ
เออใช่ไหมแล้วอาจารย์เอาอะไรมาพูด
ใช่ครับ นั่นสิ <chuckles>
เออ ใช่ไหม จริงๆแอบเถียงอยู่ในใจป่ะ
ก็มี มีนิดหนึ่งครับว่าเอ๊ะว่าก็
มีบ้างใช่ไหมคะ
ก็เห็นใน ในแถบยุโรปเวลาเราดูจากภาพ ภาพข่าวหรือว่าสารคดีก็จะเห็นว่า
ค่ะ อืม
รถในเมืองต่าง ๆ ที่ยุโรปเนี่ยก็จะน้อย หรือไม่ก็ถ้ามีรถวิ่งมันก็ไม่ค่อยมีควันพิษ
อืม ค่ะ
หรือเขาอาจจะนำเสนอในมุมที่มันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ
เอ่อจำได้ไหมเราเคยคุยกันในตอนที่แล้วแล้วมาว่า
ครับ
ประเทศเนเธอร์แลนด์
ครับ
The Netherlands เนี่ยนะคะ
ครับ
ใช้จักรยาน
ใช่ครับ
เยอะมาก
ครับ
มี อ่า อาคารสำหรับจอดจักรยานโดยเฉพาะ
ๆ ครับ
บอกเอ๊ะมันจะเป็นไปได้ยังไงจริงเหรอ
ครับ อืม
ต้องบอกว่าประเทศที่ร่ำรวยประเทศที่พัฒนาแล้วพวกนี้นี่นะคะ
ครับ
บอกว่าในบางกรณีเขาได้พยายามสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีเนี่ยแหละ
ครับ
ให้กับตัวพวกเขาเอง
ครับ
ในประเทศ
ครับ
แล้วเขาก็ไปสร้างสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดี
อ๋อ เหรอครับ?
ไปปล่อยก๊าซเรือนกระจก
อ๋อ
นอกประเทศเขา
อ๋อ อย่างงี้อ๋อ
อ่าใช่ไหม
เป็นอย่างงี้เหรอครับ
ใช่ไหมคะ
อ๋อครับๆ
เคยได้ยินใช่ไหม
ๆอืม
อ่ะ เราพูดโยงไปถึงเทปที่แล้วแล้วที่เราคุยกันมานะคะ
ครับ ครับ
จำ เอช แอนด์ เอ็ม ได้ไหม
จำได้ครับ
นะคะ เอชแอนด์เอ็ม
ครับ
เป็นอะไร
อ่า
เป็น
เสื้อผ้า แฟชั่น
เป็นบริษัท การ์เมนต์บริษัทเสื้อผ้า
อาใช่ครับ
เราพูดกันถึง
ใช่ครับ
fast fashion ก็คืออะไรที่มันฉาบฉวย
อา ครับ
มาแล้วก็ไปซีซั่นนี้
ครับ
คอลเลกชันนี้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
คิดเหรอว่าโรงงาน เอช แอนด์ เอ็ม อ่ะ อยู่ที่สวีเดน
อ๋อ ที่ไหนครับอาจารย์?
อ่าใช่ไหมคะ โรงงาน เอ่อ ไม่ได้อยู่ที่สวีเดนแน่ๆ
อ๋อ
ใช่ไหมคะส่วนใหญ่
ครับ
ส่วนใหญ่โรงงานที่เกี่ยวกับเสื้อผ้า
ครับ
อยู่ในประเทศอะไรดิฉันเคยไปเยี่ยมมาด้วยนะ
อเมริกาเหรอครับ หรือจีนครับ?
ไม่ใช่ จีนก็มีนะ แต่อันนี้คือ เอ่อ มี
ฝรั่งเศสเหรอครับ?
โรงงานแบบนี้ที่เรียกว่าเป็น fast fashion หรือว่าเป็นแฟชั่นแบบฉาบฉวยเงี้ยครับเยอะมาก
อ๋อ
คือประเทศบังคลาเทศ
อ๋อ เหรอครับ อันนี้ไม่
ค่ะ
อันนี้ผมเพิ่งทราบเลยครับ
ดิ- ดิฉันดิฉันเคยไปบังคลาเทศ
อ๋อ อยู่ที่นั่นเยอะเลยเหรอครับ
แล้วดิฉันอยู่ที่นั่นเยอะ
อ๋อ
แรงงานถูก
ครับๆๆ
มาก
ครับ
ใช้คำนี้เลย
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเคยได้ยินมาว่ามันจะมีเคยได้ยิน sweatshop ไหม
Sweatshop
เคยได้ยินใช่ไหมคะ
เคยได้ยินครับ
มันคืออะไร
ครับ
มันคือใช้ ใช้แรงงานเด็ก
ใช่ครับ
sweat ที่แปลว่าเหงื่อนี่แหละค่ะหยาดเหงื่อแรงงานนี่แหละที่มันใช้
เหงื่ออา ครับ
ใช้แรงงานเด็ก
ครับ
มากจนเกินไปมันก็เคยได้ยินมาว่ามันเกิดขึ้นที่ประเทศ
ครับ อ๋อ ครับ
เหล่านี้
ครับ
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้ตั้งโรงงานในประเทศของเขาเอง เขาก็ไปตั้งโรงงานอยู่นอกประเทศ
อืม
ก็ไปทำลายสิ่งแวดล้อมในประเทศที่ด้อยพัฒนา ห
อ๋อ
รือว่าประเทศที่กำลังพัฒนา
อ๋อ อันนี้คือที่อาจารย์บอกว่า เขา อ่า สร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีในประเทศตัวเอง ให้กับตัวเอง แต่ไปสร้างสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีในที่อื่น
ใช่
เช่นลักษณะแบบนี้เป็นต้นเช่นไปตั้งโรงงานของตัวเอง
ค่ะ
แต่ว่าไปตั้งที่ประเทศอื่น ทำให้ประเทศนั้นๆก็ได้รับสิ่งแวดล้อมหรือมลพิษที่ไม่ดี
ใช่ค่ะ ได้รับผลกระทบ ใช่ค่ะไปด้วยประมาณนี้
อ๋อ เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้อ๋อ ครับ
ใช่
ฮะ
อันนี้เป็น อันนี้ก็ยังเป็นรายงาน อันนี้เป็นข้อมูลนี่ฉันไม่ได้ make up ขึ้นมาเอง
ฮะฮะ
นี่ก็ยังเป็นรายงาน
ครับ
ที่เป็นรายงานจากยูนิเซฟ
ครับ
อยู่ดี
ฮะฮะ
นะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีความรู้สึกว่าสิ่งแวดล้อมอ่ะ มันไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยหรือมีผลกระทบต่อเราเราท่านๆ
ฮะ ครับ
เราไม่ต้องพูดนะว่าคุณอาชิระกับดิฉันอายุเท่าไหร่ ตอนนี้เรากำลังพูดไปถึงรุ่นลูก
<chuckles> อ๋อ
บางคนบอกไม่ใช่รุ่นลูกแล้วบางคนบางคนบอกฉันมีหลานแล้วด้วยซ้ำ
ฮะ อ๋อฮะฮะ
บางคนบอกว่าไม่จริงฉันมีเหลนแล้วด้วยซ้ำ
ครับ
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเรากำลังพูดถึง
ฮะ
ถึงเยาวชนรุ่นต่อๆไป
ใช่ครับที่ที่เขาจะมาอยู่ต่อจากเรา
ใช่ไม่ใช่ ใช่
ฮะ
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยูนิเซฟเนี่ยก็เลยมีความรู้สึกกระเตื้องกระตือในเรื่องนี้เป็นอย่างมาก
ครับ
ก็เลยเอาเรื่องนี้มาฝากกัน
อ๋อฮะ
ให้ผู้ฟังทุกท่านได้ได้ลองฟังกันค่ะ
กำลังคิดต่อไปฮะอาจารย์ว่า เอ๊ะ มันจะมีบ้างไหมครับอาจารย์ที่บางประเทศ ขออนุญาตไม่
ค่ะ
อาจจะไม่เอ่ยถึงนะฮะ
ค่ะ
บางประเทศที่เขาทำกับประเทศไทยแบบนี้ฮะ คือหมายถึงว่าแอบมา ไม่ได้แอบละฮะ คือมาตั้งโรงงาน แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถึงคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมมากมายนัก แล้วก็มาปลดปล่อยที่ประเทศของเราอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
คือไม่ได้ ไม่ได้ระบุว่าประเทศไหนนะฮะแต่จะมีพฤติกรรมลักษณะที่คล้ายกันแบบนี้หรือไม่
ค่ะ
สถานีวิทยุศึกษา
ลองเป็นการบ้านให้ท่านผู้ฟัง
คุณผู้ฟังลอง ลองคิดดูว่า
ดีไหมคะ
มีไหม เพราะว่าก็ ก็หลีกหนีไม่ได้ครับ ที่จะมีนักลงทุนต่างชาติเนี่ย ก็มาลงทุนในประเทศของเรา แต่ก็จะมีสองกลุ่มนะฮะอาจารย์
ค่ะ
คือนักลงทุนที่มีความรับผิดชอบต่อเรื่องของสิ่งแวดล้อม
อ่า ใช
อ่า เขาก็จะดูแลว่า
่ ค่ะ
อ่า ไม่ปล่อยของเสียในในประเทศของเรา
ค่ะ
นี่คือเรื่องที่ดี
ค่ะ
แต่ก็เชื่อว่าก็จะมีกลุ่มหนึ่งเป็นอย่างที่อาจารย์บอกอะฮะ ที่อาจจะดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีหรือไม่ แล้วมันก็เกิดผลกระทบกับบ้านเราในพื้นที่นั้นๆ
มันก็ไม่ได้แคร์เพราะมีความรู้สึกว่าก็มันไม่ได้กระทบกับพื้นที่ในประเทศของฉัน
นั่นสิฮะ อืม ใช่ฮะ
ก็ไปกระทบกับพื้นที่ในประเทศของผู้อื่นก็แล้วกัน
อืมฮะ
ใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้ก็เราฝากเป็นการบ้านให้ท่านผู้ฟังได้ไปลองคิดดูดีไหมคะ
ครับ
นะคะ
ฮะ
ทีนี้ไม่แน่ใจว่าเคยได้ยินองค์กรนี้ไหมนะคะ
ฮะ
มันเป็น report ของ Living Planet
Living Planet
Living Planet Report นะคะ
ครับฮะ
เขาก็ได้มีการรายงานนะคะ ว่ากลุ่มประเทศที่มีการบริโภคพลังงานแล้วก็ทรัพยากรมากที่สุด
ฮะ
ก็คือกลุ่มนี้แหละ
ครับ
โอ อี ซี ดี นี่แหละ
ฮะ
มากๆเลยนะคะ รองลงมา เออ คุณอยากรู้ไหมว่า
อย่าครับอาจารย์ฮะ
รองลงมาเอาเมื่อกี้เราพูดถึง ยูนิเซฟ แล้วนะยูนิเซฟ
ใช่ครับ
ก็พูดแบบ โอ้โห เอาให้สุดโต่งเลย
ฮะ
อี ยู กับ โอ อี ซี ดี เท่านั้นเขาไม่ได้พูดถึงประเทศอื่น
ครับ ฮะ
นะคะ
ฮะ
เรามาดูอันนี้เป็นสิ่งที่ ยูนิเซฟ ไม่ได้พูดแต่ว่า
ครับ
Living Planet Report
ฮะ
ได้พูดเอาไว้
ฮะ
บอกว่า โอเค แน่นอนละ โอ อี ซี ดี นี่คือ number one ละ
ครับ
รองลงมา
ฮะ
คือประเทศในกลุ่มไหน
อืม
นะคะ
ฮะ
เคยได้ยิน BRICS ไหม BRICS
B อ๋อ BRICS
ค่ะ
กลุ่มประเทศ BRICS นะฮะ
ค่ะ
ครับ
BRICS ก็คล้ายๆกับ OECD นี่แหละ
ครับ
ก็คือเป็นการรวมกลุ่มกัน
ครับ
ของประเทศในเรื่องของเศรษฐกิจ
ครับ
ในเรื่องของการค้า
ครับ
เพียงแต่ว่าเป็นคนละประเทศ
ครับ
คนละกลุ่มเช่นประเทศอะไร
ครับ ครับ
เช่นบราซิล
อา
นะคะยักษ์ใหญ่ก็มีค่ะ
ครับๆ ครับ
ยักษ์ใหญ่เช่นรัสเซีย
อ๋อ ครับครับ
นะคะ เอ่อ อันนี้แน่นอนประเทศจีน
ครับ
นะคะ
ครับ
อินเดีย
ครับ
เอ่อ เคยได้ยิน United Arab Emirates ไหมคะ
อ๋อครับ ครับ
พวกดูไบ
ตะวันออกกลาง
ตะวันออกกลางนะคะ
ครับ ครับ
South Africa
ครับ
อิหร่าน
อ๋อ ครับ
ประเทศพวกนี้
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นประเทศยักษ์ใหญ่ พอสมควร
ๆ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ แต่ว่ามาเทียบกับขนาดแต่แหมประเทศจีนก็ไม่ได้ขนาดเล็กเลย
ครับ ครับ
นะคะ
ครับ
เนี่ยจะบริโภครองลงมา
อ๋อ
นะคะ
ครับ
จีนอินเดียรัสเซียนี่ไม่ได้เล็กเลย
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
อันดับสามเดี๋ยวเรามาดูเมื่อกี้อันดับสอง
ครับ
นะคะ อันดับสามมีสี่อันดับ
ครับ
ให้เดี๋ยวลองให้ให้ทายในใจเดี๋ยวให้ท่านท่านผู้ฟังทายในใจว่าประเทศไทยเราติดอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้เรารอดละ
ครับ
อันดับหนึ่งไม่ใช่อันดับสองไม่ใช่
ครับ
เรามาดูกันว่าอันดับสาม
ครับ
คือประเทศในกลุ่มไหน
ครับ
นะคะ
ครับ
ประเทศอันดับสามก็คือประเทศในกลุ่มอาเซียนของเรานี่เอง
อ๋อ กก็ต้องมีไทยสิครับ
ค่ะ อยู่อยู่ในใจคุณอาชิระหรือเปล่าเมื่อกี้
อืม คิดอยู่เหมือนกันครับว่าน่าจะติดอันดับที่
อยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
สามนะครับ
ค่ะ อันดับที่สามคืออาเซียน
ครับ
อุ๊ยดิฉันมั่นใจเลยว่าเด็กๆน้องๆต้องได้เรียนแน่ๆเลยอาเซียนสิบประเทศ
อา
มีประเทศอะไรบ้าง
ครับ
ท่องกันมาได้เลยหรือเปล่านะคะ
ครับ ๆๆ
อ่ะแน่นอนประเทศไทยอยู่แล้วใช่ไหมประเทศไทยแคนโบเดีย
ครับ ครับ
นะคะกัมพูชาลาวอินโดนีเซีย
ครับ
มาเลเซีย
ครับ
บรูไน
ครับ
สิงคโปร์
ครับ
เมียนมา
ครับ
ฟิลิปปินส์
อา
และฝากประเทศสุดท้าย
ครับ
เวียดนาม
เวียดนาม อะฮะ
นะคะสิบประเทศนี้บอกมาเป็นอันดับที่สาม
อ๋อครับๆๆ
นะคะเอาแล้วอันดับที่สี่ล่ะ
อันนี้ยังไม่แน่ใจเลยครับอาจารย์
อันนี้มันน่าสนใจนะ อันนี้น่าสนใจนะดิฉันว่าคุณลองดูดูตัวเลขนะคะ
ครับ ครับ
OECD อ่ะสามสิบแปดประเทศ
ครับ
นะคะ BRICS เนี่ยดิฉันเปิดดิฉันเผอิญว่าไม่ได้นับมาว่ากี่ประเทศแต่เรียกได้ว่าเป็นประเทศยักษ์ใหญ่
ใช่ครับ
พอสมควรมันจะเป็นรัสเซียอินเดียจีนอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
แค่จีนที่เดียวนี่ก็
ค่ะ
โอ้โฮ มหาศาลแล้วครับ
ครองไปหมดละแทบจะเท่าไหร่ของโลกไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ
อันดับสามเราพอเข้าใจว่าก็แหมประเทศเล็กๆ
ครับ
แค่สิบประเทศเองใช่ไหมคะแต่อันดับสี่นี่สิมันน่าสนใจ
ครับ เอ๊
จริงๆ
ขอเดานะครับอาจารย์ขอเดาว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
ไม่ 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 อ่า ขั้วโลกเหนือก็ใต้ไหมครับอาจารย์ เกี่ยวไหมครับ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่
หรือหนาวเกินไปครับ
เรายังมีอีก
อ๋อ มีอีกเหรอครับ?
เอ่ออะไรอะทวีปหนึ่ง
อีกทวีปหนึ่งเหรอครับ?
ค่ะที่เรายังที่เรายังขาดอยู่
อืม
ติ๊กตอกติ๊กตอก
อีกทวีปหนึ่งเหรอฮะ
ค่ะ ค่ะ
เอ
อันดับสี่ของเราขออนุญาตเฉลย
ฮะอาจารย์ฮะ
African Union
African Union เหรอฮะ
ค่ะก็คือทวีปแอฟริกา
อ๋อฮะ
ค่ะมีทั้งหมดกี่ประเทศ
ครับครับ
ห้าสิบสี่ ประเทศ
โอ้นี่ก็ไม่น้อยฮะถ้างั้น
ใช่
ฮะฮะ
แต่กลายเป็นว่าบริโภคน้อยที่สุด
อ๋อ
อืม
อุ๊ยอันนี้น่าสนใจฮะสาเหตุเพราะอะไรฮะ
เออ ใช่ไหม
โอ้
ดิฉันว่ามันเกี่ยวกันเรื่องของการพัฒนาแล้ว
อ๋อเป็นไปได้
ความฟุ่มเฟือย
เป็นไปได้ครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
สถานีวิทยุศึกษา
เนาะ
อืม
ถ้าเขามีน้อยนะคะเขาไม่ได้มีความต้องการมาก
ครับ
มันก็จะบริโภคน้อย
ฮะ อืมฮะ
ใช่ไหมคะอะไรที่มันบางทีเราก็ไม่ได้มีมากทรัพยากรมันมีอยู่แค่นี้ แต่ถ้าสมมติเรามีความฟุ่มเฟือย
ครับ ฮะ
เรามีการเขาเรียกว่าอะไร มีความต้องการ
ครับ
ที่มันมากอย่างเงี้ย
อืมๆครับๆ
เนาะ เพราะฉะนั้นเราสังเกตเห็นได้เลยว่า สินค้าฟุ่มเฟือยใช้คำนี้เลยละกันที่เป็นสินค้า
ครับ
luxury
ฮะ
ฉันไม่แน่ใจว่าภาษาไทยใช้คำนี้ไหม
หรูหราอย่างงี้เหรอครับ
สินค้า luxury คือสินค้าฟุ่มเฟือย
ฟุ่มเฟือยใช่ครับ
นั่นเอง ก็มักที่จะไปอยู่ที่ประเทศที่พัฒนาแล้ว
อ๋อใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ฝั่งยุโรป
อ่า
น้ำหอมรถยนต์อ่าส sport car อ๋อใช่ใช่ครับขอบพระคุณดรสุริพรบุญบงการจูภาวังครับที่วันนี้มาร่วมสนทนากับทางรายการพัฒนาสังคมและชุมชนช่วงปรัชญาชีวิตที่พอเพียงนะครับคุณผู้ฟังสามารถแนะนำติชมรายการได้ครับโดยส่งอีเมลเข้ามาที่พอเพียง
ค่ะตะวันตกทั้งหลายค่ะ ใช่
เก้าสอง เอฟ เอ็ม แอท จีเมล ดอท คอม ครับ พี โอ อาร์ พี ไอ เอ เอ็น จี เก้าสอง เอฟ เอ็ม แอท จีเมล ดอท คอม หรือจะเขียนเป็นจดหมายไปรษณียบัตรก็ได้เช่นกันครับจ่าหน้าถึงรายการพัฒนาสังคมและชุมชนชุดปรัชญาชีวิตที่พอเพียงและส่งมายังสถานีวิทยุศึกษาอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยาราชเทวีกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ และสำหรับตอนก่อนๆที่ได้ออกอากาศไปแล้วนะครับคุณผู้ฟังสามารถย้อนหลังไปฟังบนเว็บไซต์ได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันนอกเหนือจากรายการนี้แล้วนะครับก็ยังมีอีกหลายรายการที่คุณผู้ฟังสามารถไปย้อนหลังฟังได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต ครับวันนี้ผมอชิระประดับกุลผู้ดำเนินรายการและอาจารย์มนทิการสุขขวัญผู้ควบคุมรายการต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ